สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 25 สิงหาคม วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจหลายคู่รวมทำการแข่งขันทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษและลาลิก้าสเปน จึงคัดทีเด็ดกันมาให้ 2 คู่เหมือนเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 4 ทุ่มในศึกลาลิก้าสเปน เรอัลมาดริดเปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวเจอกับเรอัลบายาโดลิดโดยคู่นี้มาดริดต่อ 2 ลูก ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเรอัลมาดริดชนะได้ 5 ครั้งรวดและจบสกอร์สูง 1 ครั้ง ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของมาดริดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 เข้าวิน 5 เสมอ 0 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วนฝั่งทีมเยือนบายาโดลิด 10 เกมหลังสุดทุกรายการชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 แฮนดิแคปเปิดราคา 9 ครั้งเข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง คู่นี้ทางฝั่งราชันชุดขาวเกมแรกถือว่าเสียหน้าพอสมควรเพราะทำได้แค่เสมอกับบายอร์ก้ามา 1-1 แถมยังมีตัวหลักได้รับบาดเจ็บและโดนแบนไปอีกด้วย แต่ยังไงก็ตามด้วยขนาดทีมที่ใหญ่กว่าจึงไม่น่าส่งผลกระทบมากนักในวันนี้ อีกทั้งวันนี้จะได้เล่นในบ้านเจอกับบายาโดลิดที่มาตรฐานต่ำกว่าค่อนข้างมาก จึงเชื่อว่าน่าจะเก็บชัยในนัดแรกของฤดูกาลนี้ไปได้สำลายสถิตินอกบ้านของทางฝั่งทีมเยือนก็แย่พอกันเพราะว่าเขาชนะแค่ 2 จาก 15 เกมหลังสุด เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงเรอัลมาดริดชนะเรอัลบายาโดลิด3-0 ไปกันที่อีกคู่เวลา 4 ทุ่มครึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหงแดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ด โดยคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูกครึ่งควบ 2 ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นลิเวอร์พูลชนะ 4 ครั้งเสมอ 0 ครั้งเบรนท์ฟอร์ดชนะ 1 ครั้งและจบสกอร์สูง 4 ครั้งส่วนผลงานทุกรายการ 10 เกมหลังสุดของหงแดงชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 0 แฮนดิแคปเปิดราคา 9 ครั้งเข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 6 ครั้งส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของเบรนท์ฟอร์ดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 แฮนดิแคปเปิดราคา 8 ครั้งเข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง คู่นี้แอดมินมองว่าน่าจะเป็นทางเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าและน่าจะปิดเกมนี้ไปได้ไม่ยากเย็นนักจริงอยู่ที่แมตช์ล่าสุดพวกเขาออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนักใน 45 นาทีแรก แต่หลังจากการปรับแท็กติกก็ถือว่าพวกเขาได้เปลี่ยนโฉมไปพอสมควร ซึ่งส่งผลให้เกมแรกพวกเขาเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ 2-0 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเกมแรกพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้แบบเฉียดฉิว 2-1 แต่ทว่าการเผชิญหน้ากับตัวตึงในย่านเมอร์ซีไซด์มีทรงที่จะดูไม่จืดสูงมาก นอกจากนี้สถิติการพบกัน 2 ครั้งเมื่อซีซั่นก่อน ก็ไปทางฝั่งหงแดงที่สามารถเอาชนะไปได้ทั้ง 2 เกม เพราะฉะนั้นดูแล้วทีมเยือนน่าจะรอดตัวออกไปยากจึงขออยู่เชียร์ทางฝั่งหงแดงดีกว่า ฟันธงลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ